สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ ห้าร้อย คลิปนี้พบกับเพชฌฆาตขนตางอน อนุวัฒน์ แก้วสัมฤทธิ์ปะทะกับจาเมล คาเมล นักชกชาวฝรั่งเศส เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หรือ สองพันเก้า ในศึก Les Stars du Ring สองพันเก้า ที่เมืองเลอวาลัว เปเล ประเทศฝรั่งเศส ในกติกาคิกบ็อกซิ่งกำหนด ห้า ยก ยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อนุวัฒน์ แก้วสัมฤทธิ์ เพชฌฆาตขนตางอน เป็นชาวนครศรีธรรมราชภาคใต้ของเรา ตอนนั้นก็อายุ ยี่สิบแปด ปี ยอดมวย สองพศแชมป์เจ็ดเส้นของเวทีมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นราชดำเนิน ห้า เส้น ลุมพินี สอง เส้น เคยน็อกเอาท์รูดมาแล้วไม่ว่าจะเป็นสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้า เลิศศิลาชุมแพทัวนพรัตน์เกียรติกำธร ก้องพิภพเพชรยินดีเป็นต้น อนุวัฒน์ครูโจ๊กเป็นหัวหน้าค่ายมวย Impact Academy ก็ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ในช่วงนั้นแม่ใครๆก็รู้จักไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือต่างประเทศ จัดว่าอยู่แนวหน้าของประเทศไทยก็แล้วกัน จนต่างชาติให้ฉายาว่า The Iron Hand of Siam ประสบการณ์มวยฝีมือครูโจ๊กนี่ก็โห ธรรมดาซะที่ไหนที่จริงก็เป็นแชมป์ตำแหน่งเข็มขัดนี่ สิบสาม เส้น แบ่งไปราชดำเนิน ห้า ลุมพินี สอง สยามอ้อมน้อย แล้วก็ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ แล้วก็มวยรอบ อีซูซุ และแชมป์ เอส วัน ได้รับตำแหน่งยอดมวย สองพศหรือนักมวยไทยยอดเยี่ยม สอง ปีซ้อน และนักมวยถ้วยพระราชทานคนที่เจ็ดของประเทศไทย จาเมล คาเมล ไม่ใช่ธรรมดา เป็นแชมป์หลายเส้นหลายสมัย เคยปะทะกับนักชกไทยระดับแนวหน้า ไม่ว่าจะเป็นอรรถชัย แฟร์เท็กซ์ สมรักคำสิงห์ แรมบ้า สมเด็จ เอ็ม สิบหก ก้องพิภพเพชรยินดี เหล่านี้เป็นต้น ตอนนั้นอายุเขาก็ สามสิบห้า ปี สำหรับการชกมวยไทย โอ้โห โชคโชนครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และในนั้นก็ชนะน็อกตั้ง เก้าสิบเจ็ด แพ้ เก้า เป็นแชมป์มวยไทยในประเทศฝรั่งเศส เจ็ด สมัย และยังเป็นแชมป์โลก แชมป์มวยไทยยุโรป และแชมป์คิกบ็อกซิ่ง เค ที อาร์ เหล่านี้เป็นต้น แต่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุด อนุวัฒน์ แก้วสัมฤทธิ์ก็คือเป็นตัวแทนของทีมชาติ ในศึกอาเซียน Martial Arts ที่ประทับใจนั้นก็คือไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวคือไม่ได้รู้ตัวมาก่อนนั่นเอง ก็ไปชกครั้งนี้เหมือนมวยแทนว่างั้นเถอะ แถมการชกครั้งนั้นก็ได้เหรียญมาด้วย ชกเขาเรียกว่าน็อกคู่ชกกราวรูดไปเลยแม่ไม่น่าเชื่อว่าสลบสลายกันคาเวทีสองคน หนึ่งในนั้นก็ต้องบอกว่าฟันหักไม่รู้ตัว เพราะว่าสลบคาเวที ฟันร่วงหายไปไหนไม่รู้ คือลงท้องว่างั้น เอ้ายกแรกแหกหมานพ่อแม่พี่น้อง เป็นยังไง ตกลงกติกาโน่นนี่นั่น นี่แหละเขาละอนุวัฒน์หรือครูโจ๊ก โจ๊กไม่ใช่คำนะ <laughs> อนุวัฒน์ จาเมลคาเมล ดูที่ว่าวันนี้จะคาเมลหรือคามุม อนุวัฒน์เราไม่ต้องพูดถึง มวยหมัดสั่ง ขวาตายซ้ายสลบ โอ้โห เป็นชาวใต้ที่มีหมัดหนัก ท่านผู้ชมก็ ถ้าเกิดในยุค เก้าสิบนี่แม่บอกว่าเจอแน่เลยอนุวัฒน์ แม่กำลังห้าวเลยนะครับ ตอนนั้นอายุ ช่วงนั้น ยี่สิบแปด ปีเนาะ ห้าวมากๆเลย เอาดูสิ ว่า ยกแรกแหกหมานอย่ากระพริบตา อย่าเข้าห้องน้ำอย่าไปไหนครับพี่น้อง อ้าวอนุวัฒน์ของเรากางเกงสีทอง คาเมล ราเมล จาเมล คาเมล กางเกงดำนั่นแน่แชมป์ยุโรป แชมป์ ฝรั่งเศสเป็นยังไงมั่ง ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งยกให้เขาละ มาอนุวัฒน์เดินเข้าหาได้กลัวซะที่ไหน หมัดสั่งนะครับ แม่ถ้าต่อยสากลนี่ก็ไม่รู้อ่ะเออหนักขนาดนี้ อ่าขยับก็หาอนุวัฒน์ไม่สน เชิงมวยไทยของเรามีอยู่ซ้ายขวาซ้ายขวาก็โดนต่อโอ้โหกาก้านคอเลยคาเมล คาเมลคาเมล อ่าเดินก็หาทีบสกัดไว้ก่อนอนุวัฒน์ว่ายังไงถือเท้าเข้าหา สืบกรรมการอย่าบังสิถอยไป <laughs> โอ้โหหมัดเคลี้ยงเข้ามาแต่ละเนี่ย หมัดเคลี้ยงควายเขาบอกว่าโดนทีบตะโอ้โห พี่ต่อยท้องน้องต่อยหน้าเลยครับพี่ อย่าอย่าอย่าขยับ อย่ายึกยักนี่ขยับเข้าหาไม่ได้กลัวหมัดก็หมัดเข้าผีผลามไม่ได้มีสิทธิ์แตกหลับนับน็อกฮ่าฮ่าเออเอ้ยโอ้อา โอ้โห คราวนี้ไม่รู้ว่าในสไตล์ของคิกบ็อกซิ่งไม่ได้เตะเอ้ยไม่ได้เข่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ศอก ห้ามศอก เอาสิได้กลัวที่ไหน ยับเข้าหาอยากรับพริบตายกเดียวเท่านั้นครับพี่น้อง อืมบอกไว้ก่อนยกเดียวเท่านั้นใครเป็นใคร เดี๋ยวก็รู้โอ้โหโอ้โหมีหลอกด้วยมีหลอกด้วยอนุวัฒน์ขยับเข้าหาขยับเข้าหาสืบเท้าหา ตุ้ยขี้โพไปทีหนึ่งดูกช่วงนี่แหละเอา ว่ายังไงกลัวเหรอโอ้โหทีบสกัด ชั้นเชิงมวยนี่ไม่ต้องห่วงครับฝรั่งเศสเพราะว่าอย่างผุดผาดน้อยวรวุฒิไปเผย แพร่ในตอนนั้นโอ้โหช่วงปีสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามั้ง อืมเลิกมวยตั้งแต่อายุยังน้อยด้วย ไปเผยแพร่ยิมมวยไทยเยอะแยะเหมือนคาราเต้ยูโดเอ้ยลงไปแล้ว อืมเอาละนับไปแล้วกรรมการว่ายังไง <laughs> ลุกไม่ลุกลุกไม่ลุกแชมป์ยุโรปด้วยเออแชมป์โลกด้วยอ้าวกดคูกองก้นกุดจุดเรียบร้อย ต่อยตรงไหนไม่หน่อยลงท้องนี่เออ อุ้ยท้องเข้าไปเรียบร้อยเลยอ่ะพูดถึงผุดผาดน้อยวรวุฒิตอนนั้นไปโรงยิมของพวก คาราเต้ยูโดต่างๆยุบมาเป็นยิมมวยไทยนับเป็น เป็นพันๆค่ายอ่ะนะอ้าวว่าไง ปักเข้าไป โอ้โห นี่ไงโอ้หมัดบ้องหูไปทีหนึ่ง อืมอ๋อ กางเกงดำแถบทองนี่สองอ่าสองข้างสองซีกมองอีกด้านหนึ่งเป็นสีดำเอาไว้ กรรมการยู่เข้ามุมไปเลย <laughs> ปักเข้าไปหมัดเดียวเท่านั้นครับพี่น้อง โอ้โหตรงนี้ซี่สุดท้ายของโครงซี่โครงบุญมานี่เอง โอ้โห คณะกรรมการแพทย์ประจำสนามพี่เลี้ยง โอ้ขึ้นมาประคบประหงมกันเต็มที่ เป็นยังไงอาถ่ายรูปทักรูปกันหน่อย นี่คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะเนี่ยปักโอ้โหหมัดเดียวจริงๆอ่ะ มุมนี้ หมัดเดียวทุบบ้องหูไปอีกทีหนึ่ง หงายท้องเพราะว่าเออ โอ้โหจุกนะเนี่ย <laughs> เป็นยังไง ฟื้นหรือยังโอ้ดีกีธรรมดาที่ไหนต่อยวูซูอ่ะ ขนาดเฮดการ์ดมีนะตอนต่อยวูซูอ่ะโดยไม่ได้ตั้งหลักกันเลยนะเนี่ยฟันหักฟันร่วงอ่ะหนักไม่หนักครับพี่น้องคิดดูกันแล้วกัน น็อกคาเวทีกราวรูดเลยได้เหรียญมาเออเอาสิ เอากรรมการจะรอ คาเมลอยู่เหรอตอนนี้คามุมอยู่ไม่ต้องรอแล้วยกก็ยกไปเลยเอา slow motion มาดูอีกทีหนึ่งปักเข้าไปหมัดเดียวเท่านั้นครับไม่มีย้ำโป้งเดียวจอด หมัดซ้ายขวาตายซ้ายสลบไปแง่เข้ามุมไล่เข้ามุม <laughs> โอ้ยดูสิ
Avec un tel résultat,
เฮ้ยยังไม่ฟื้น
il risque d'y en avoir encore.
เออ นอนเปลเลยเหรอ เปลหรือเปล่า
Alors le, voilà, il est là le médecin.
ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่านอนเปลพี่เลี้ยงบอกว่าจะเสียอาการลุกขึ้นลุกขึ้น <laughs> กรรมการหรือใครไม่รู้เนี่ยหัวเน่งๆเนี่ยเอา มุดเข้ามา อย่าเสียอาการมึงอย่านอนเปลเด้ออายเขาเด้อ ปากเข้าไปทีเดียวหมัดเดียวครับพี่น้อง
Mais ça passe vite.
อย่างสุดลงบ้องหูไปอีกทีหนึ่ง
Tout le poids, tout le poids.
เออ เก่งนักเหรอเจอใครไม่เจอ
Donc son poids est multiplié.
โอ้โห มาสมควรกับการเวลาครับพี่เลี้ยงก็
Sur le foie de Kamel.
อยู่บนเวทีครบชุดโอ้ย
Voilà.
เอา
Allez, on va
ขอโทษขออภัยกันไม่ยอมนอนเปลเสียอาการขอโทษขออภัยมิตรรักแฟนมวยครับอืม ไปสี่ทิศสี่มุมเลยเขาก็เก่งนะครับมวยไทยที่ฝรั่งเศสโอเคครับสมควรแก่การเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
Kamel, on comprend.
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ